สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเอกสอนไปเรื่อยสำหรับคลิปที่แล้วเราได้หาค่าความต้านทานรวมในวงจรขนานไปแล้วมีความต้านทานรวม3ตัว มี6โอห์ม3โอห์มแล้วก็2โอห์มเนาะเราได้ความต้านทานรวมนะครับ RT เนาะ เท่ากับ1โอห์ม สำหรับใครที่จำไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วเดี๋ยวครูเอกแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง นะครับเสร็จปุ๊บนะครับวันนี้เรามาดูคุณสมบัติของวงจรขนานกันบ้าง คุณสมบัติของวงจรขนานมีอะไร อย่างแรกเลย เนาะ แรงดันในวงจรมีเพียงค่าเดียว มีค่าเดียว นะครับเพราะนั้นนะครับสมมุติว่าวงจรเนี่ยนะครับมันจ่ายแรงดันมา6โวลต์ใช่ไหมครับ นักเรียนวัดคร่อม R1 ก็ได้6โวลต์วัดคร่อม R2 ก็ได้6โวลต์วัดคร่อม R3 ก็ได้6โวลต์วัดตรงไหนในวงจรก็ได้6โวลต์ นะครับ2 2นะครับ2นะกระแส ที่ไหลในสาขาต่างๆนะ ไหลในสาขา เนี่ยนะครับไหลใน R1 ไหลใน R2 ไหลใน R3 นะครับ ก็ นะครับนำมารวมกันไปเขียนก็ทำไมอ่ะ <laughs> นำมารวมกัน ก็เท่ากับกระแสรวม ซึ่งจะแตกต่างจากวงจรอนุกรมนะจำได้ไหมวงจรอนุกรมกระแสมีค่าเดียวแต่นี้กระแส ไหลตามสาขาต่างๆเอามารวมกัน นะเท่ากับกระแสรวมเวลาที่ครูเอกเขียนในห้องสอน ครูเอกก็จะเขียนตรงนี้ ใหญ่ๆหน่อย นะให้นักเรียนเข้าใจว่าตรงนี้ เป็นกระแสรวม นะ อันนี้ความต้านทานมันมากครูเอกก็เขียนลูกศรเล็กอันนี้น้อยกว่าก็เขียนกลางๆหน่อยอันนี้เขียนใหญ่นิดนึง แต่ สามตัวนี้กระแส3ตัวนี้นำมารวมกันจะเท่ากับกระแสรวมซึ่งกระแสรวมก็จะไหลออกจากแหล่งจ่าย แล้วก็ไหลกลับ นะเข้ามาที่แหล่งจ่ายเหมือนเดิม นะครับคราวนี้นะ เราหายังไงนะครับกระแสรวมนะกระแสที่ไหลในสาขาต่างๆหายังไง นะครับก็เหมือนเดิมครับเราใช้กฎของโอห์มนะครูเอกเขียนกฎของโอห์มไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ข้างบนเป็นอะไรครับ E นะ I R หาตัวไหนปิดตัวนั้นถูกไหม เนาะเรามาหากระแสที่ไหลผ่าน R1 ก่อน หา I ปิด I เนาะหา I ปิด I ปิด I ไว้ไม่เอา I ตอนนี้โควิดยิ่งเยอะอยู่ด้วย I ก็ไม่เอาอยู่แล้วนะครับ I เท่ากับ E ส่วน R นะครับเพราะนั้น I 1 I 1เท่ากับ E แรงดันมีค่าเดียวมีค่าเดียว หารด้วยกระแส มีหลายอันมีหลายอันหลายสาขาต่างๆเพราะนั้นก็ต้องหารด้วย R1 เพราะนั้นเท่ากับ6โวลต์หารด้วย2โอห์ม แน่นอนกระแส นะครับ3แอมแปร์ ถูกต้อง นะครับ ต่อไป I2 ก็ E ส่วนด้วย R2 เท่ากับ6โวลต์หารด้วย3โอห์ม เท่ากับ2แอมแปร์ แล้วก็ I3 เท่ากับ E ส่วนด้วย R3 เท่ากับ6โวลต์หารด้วย6โอห์ม เท่ากับ1แอมป์ นี่คือวิธีที่1วิธีที่1มาไว้ก่อนนะครับวิธีที่1นะครับ เราสามารถหา RT ได้RT นะครับ ได้จาก แก้ไขไม่ใช่ RT อาจารย์เอกยังไงนี่ นะครับ เราสามารถหา IT วิธีที่1 IT หาได้จาก I1 บวก I2 บวก I3 เท่ากับ3บวก2บวก1ได้3แอมป์เขียนซะหน่อยบวก2แอมป์บวก1แอมแปร์ ได้เท่ากับ6แอมแปร์ วิธีที่2หางี้นักเรียนวิธีที่2วิธีที่2หาจาก IT เท่ากับ E ส่วนด้วย RT เท่ากับ6โวลต์หารด้วย1โอห์ม แน่นอนก็ได้6แอมป์เช่นเดียวกันเพราะนั้นวิธีทำมี2วิธีใครถนัดวิธีไหนนะครับหรือจะนำไปประยุกต์ใช้ทำได้2วิธี คราวนี้ไปดูแลบกัน ไปดูแลบกัน นะครับแลบ นะครับครูเอกก็ใช้ Circuit Construction ตัวนี้นะครับสามารถเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์ Circuit Construction Kit เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงแบตเตอรี่มาใส่ก่อนปั๊บ แบตเตอรี่มาใส่ แบตเตอรี่เรา6โวลต์ เนาะ6โวลต์เราสามารถเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ได้นะเนี่ยเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ได้ นะครับ ใส่เข้าไปกำหนดค่าเข้าไปตอนนี้นะครับพอเราคลิกไปที่ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะขึ้นมาให้เราเลยนะครับ9โวลต์เราก็ลดเหลือเท่าไหร่ครับ6โวลต์ลดมากไป6โวลต์เสร็จแล้วเราก็เอาสายไฟมาใส่ ปั๊บเข้าไป นะ ใส่ปั๊บเข้าไป เอาตัวต้านทานใส่เข้าไป ตัวต้านทานใส่ ตัวต้านทานตัวแรก2โอห์ม เราก็ใส่ไป โอ้นี่มันให้มา10โอห์มเลย เราก็ใส่ไป2โอห์ม เนาะ ต่อสายเข้าไป ปั๊บ อุ้ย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  อุ้ย นักเรียนเห็นได้ว่าตอนนี้มันมีกระแส เข้ามานะครับนะมันมีกระแสไหลเดี๋ยว เราปิดไว้ก่อนเราให้มันไม่ให้มันโชว์ current นะครับ เอาไงดีเอาอย่างเงี้ยนะไม่สวยอย่างเงี้ยนะครับ ทำ YouTube ไงเนี่ยแทนที่ทำให้มันดีๆ อ่ะ ตัวนี้ตัวที่2เดี๋ยวครูเอกตัดตรงนี้ก่อน ตัดตรงนี้ก่อน เอางี้ นะครับ ต่อสายให้มันดีๆ นะครับความต้านทานตัวที่2 3โอห์ม ความต้านทานตัวที่3เนาะ6โอห์ม นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถเปลี่ยนจากสัญลักษณ์ไปเป็นตัวต้านทานเหมือนเดิมได้นะ แต่ในวงจรครูเอกเขียน สัญลักษณ์นะครับก็อยากจะให้นักเรียนได้เรียนสัญลักษณ์นะครับไปด้วยนะเสร็จแล้วก็เอาสายไฟมาใส่ เอาสายไฟมาใส่ ปั๊บเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาสายไฟมาใส่อีกเมื่อกี้นี้ที่เราดูแล้วมันไม่ค่อยเรียบร้อย ใส่เข้าไป ต้องใส่ไหมเนี่ยลองดูก่อน ปั๊บ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดเนาะเพื่อนนักเรียน อ่ะเสร็จแล้ว นะครับตอนนี้ เรามีแหล่งจ่ายตัวแรก6โวลต์มีความต้านทาน2โอห์มมี นะครับ ความต้านทานตัวที่2 3โอห์มและความต้านทานตัวที่3 6โอห์ม พร้อม นะครับ พร้อมแล้วนะครับเราสั่งมันปุ๊บให้โชว์กระแสนักเรียนเห็นได้ว่า นะครับตอนนี้กระแส นะครับไหลปุ๊บป๊าเลยเราดูในลักษณะของทิศทาง นะครับ ครูเอกชอบตัวไอ้ตัวนี้มากเลยนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าเนี่ยอันไหนกระแสมันไหลเยอะนะครับอันไหนกระแสมันไหลเยอะเนี่ย นะครับ เขาก็จะวิ่งเร็วนะครับเมื่อกี้ที่ครูเอกอธิบายไปแล้วตรงนี้ก็คือ IT ใช่ไหมครับตรงนี้ก็คือ IT นะครับก็คือกระแสรวมเราเอาแอมมิเตอร์มาวัดนะครับกับโวลต์มิเตอร์นะครับ อย่างแรกก่อน นะครับคุณสมบัติของวงจรขนานคือ นะครับ แรงดันเท่ากันหมด นะครับหรือมีเพียงค่าเดียวเราก็เอาโวลต์มิเตอร์มาวัดนี่นะครับดำลบแดงบวก ปั๊บได้6โวลต์ วัดตรงไหนก็ได้6โวลต์ครับ วัดตรงไหนก็ได้6โวลต์ ได้6โวลต์หมดเลย นะครับ อาจารย์ครับวัดตรงนี้ไม่เห็นได้6โวลต์เลยครับแหม กล้าถาม นะครับตรงนี้กับตรงนี้มันรวมกันแล้วเราถือว่าเป็นไงครับเป็นจุดเดียวกันใช่ไหม เพราะนั้นนะครับวัดคร่อมตรงไหนก็ได้6โวลต์เหมือนเดิม นะครับคราวนี้ เราคำนวณจำได้ไหม I1 เราได้อะไหรไปดูก่อน I1 เราได้3แอมป์ I2 เราได้2แอมป์ I3 เราได้1แอมป์ อันนี้มันไหลเร็วนะไหลเร็วไหลเร็วแสดงว่ามันเยอะอันนี้เท่าไหร่นะ ของ ฟับเข้าไป3แอมป์ถูกต้องตรงนี้2แอมป์ ตรงนี้1แอมป์3บวก2บวก1แน่นอนตรงนี้ได้อะไรครับ6แอมป์ด้านล่างก็ได้6แอมป์เช่นเดียวกัน นะครับนี่ก็เป็นลักษณะของวงจรขนานนะครับเป็นแลบง่ายๆนะครับของวงจรขนานเพราะนั้นนักเรียนครับนะอย่าสับสนกับวงจรอนุกรม นักเรียนบางคนเห็นวงจรขนาน จับ R1 บวก R2 บวก R3 หาค่าความต้านทานรวมไม่ถูกต้องนะครับนักเรียน นักเรียนบางคน นะครับเห็นวงจรขนานเอาเศษ1ส่วน R1 บวกเศษ1ส่วน R2 บวกเศษ1ส่วน R3 แล้วเอาเศษบวกเศษส่วนบวกส่วน ก็ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันเพราะนั้นครูเอกเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง ในวงจรขนานแรงดันในวงจรมีค่าเดียวกระแสที่ไหลในสาขาต่างๆนำมารวมกันเท่ากับกระแสรวม นะครับเพราะนั้นนักเรียนครับในบ้านเราวงจรขนานสำคัญมากการส่งจ่ายไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะต่อวงจรกันอย่างเงี้ยครับขนานเนี่ยไปเรื่อยๆเพราะนั้น เราก็ถือว่าแรงดันที่ปลั๊กในบ้านเราเนี่ยมันก็จะเท่ากันหมดสมมุติว่าเราจ่ายมา220แรงดันมันก็เท่ากัน220 220 220เวลาที่เราต่อความต้านทานเข้าไปเยอะๆหรือต่อโหลดเข้าไปเยอะๆต่อโหลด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 นะครับทำให้ค่าความต้านทานรวมลดลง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 เรื่อยๆกระแสตรงนี้ก็จะไหลมากขึ้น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  นะครับ กระแสไหลมากขึ้นนะครับพอกระแสไหลมากขึ้นปั๊บค่าไฟเราก็แพงขึ้น นะครับไฟฟ้าเขามาเก็บตังเราตรงนี้แหละเดี๋ยวเราเอาไว้ว่ากันคลิปหน้าคลิปนี้ยาวแล้วนะครับเดี๋ยวไม่อยากดูนะครับเกิน15นาทีเดี๋ยวก็ไม่อยากดูอีกเดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาแก้ปัญหาโจทย์กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับวงจรขนานนะ EP 2 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับกดกระดิ่ง ให้ครูเอกด้วยนะครับจะได้มีแรงมีกำลังใจมาทำคลิปกันต้านโควิดกันเนี่ย นะครับว่างๆตอนนี้ก็โอ้โหงานเยอะเลย นะครับ อยู่บ้านสู้โควิดก็นึกว่าจะไม่มีงานก็ยังมีงานสอนนะครับหรือทำคลิปแบบนี้ให้นักเรียนได้เรียนกันเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับก็อยากจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ